ตอนนี้ดาวไปเอารถฟู้ดทรัคของดาวมาแล้วนะคะ สาเหตุหลักๆที่เขาตรวจสภาพรถไม่ผ่านก็คือ ไฟด้านรถไม่ติดค่ะทุกคน นี่ไฟสองข้างนี้ไม่ติด
อันนี้ก็คือที่ช่างแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะต้องติดแบบนี้เราถึงจะผ่าน
ถ้าถามเราว่า ตรวจสภาพรถไม่ผ่านเราสามารถขับรถไปด้านนอกอย่างเงี้ยได้ไหม หลังจากที่เขาตรวจให้เราแล้ว แล้วเขาบอกเราว่าไม่ผ่าน เขาจะมีเวลาให้เราประมาณสองอาทิตย์นะคะ ฉะนั้นภายในสองอาทิตย์นี้เราจะต้องแก้ไข แล้วก็ให้เขาไปตรวจอีกรอบนึง ถ้าผ่านแล้วเราถึงจะสามารถขับรถได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขับออกไปโดยที่เราไม่มีการแก้ไขใดๆ เขาตำรวจก็จะมายึดทะเบียนรถเรานะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานน้องได้จนกว่าเราจะมีการแก้ไขค่ะ อันนี้คือกฎหมายของเดนมาร์ก
และตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบหกนะคะ วันนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยเพราะว่า รถมายังไงไปอย่างนั้นนะทุกคน เราจะต้องขนของขึ้นรถนะ นี่ ต้องเตรียมของด้วยวันนี้ก็จะยุ่งนิดนึง แต่ขอมาอัปเดตให้ทุกคนดูก่อน